ทำขนมกล้วยหอมงาขาวง่ายๆกินกันค่ะ น้ำตาลหญ้าหวาน แป้งข้าวเหนียว แป้งมัน งาขาว กะทิธัญพืช เกลือ ไปลงมือทำกันเลย กล้วยของเราวันนี้ก็สุกกำลังดีเลยนะคะ เราก็จะบดเขาให้ละเอียดเลยนะ ที่บดตัวนี้เบลได้มาจากร้าน ดี ไอ วาย ค่ะ ราคา สามสิบบาท ใช้ดีอยู่นะคะ วันนี้กล้วยเราหวานมากๆเลยค่ะ เราจะไม่ใส่น้ำตาลหญ้าหวานเพิ่มแล้วนะ แป้งข้าวเหนียว สามช้อนโต๊ะ แป้งมัน สองช้อนโต๊ะ เกลือป่นนิดหน่อย กะทิธัญพืช สองช้อนโต๊ะ งาขาว สองช้อนโต๊ะ ใครมีงาดำก็ใช้ได้นะคะ คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลย ได้แบบนี้แล้วเราก็จะแลบทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ พักแป้งไว้นะ วิธีนี้จะทำให้แป้งของเราเหนียวนุ่มหนึบมากขึ้นนะคะ อร่อยมากขึ้นค่ะ ครบ สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เปิดแล้วก็คนเล็กน้อยนะ เดี๋ยวเราก็จะไปตั้งกระทะรอเลยค่ะ วันนี้จะจี่ในกระทะนะคะ ทาน้ำมันบางๆในกระทะนะ ไม่ต้องเยอะนะคะ บางๆก็พอ นำแป้งลงไปจี่ได้เลยค่ะ เป็นไฟอ่อนนะ ก็จะกะเวลาเอาฝั่งละ ห้า นาทีนะคะ หรือถ้าใครไม่แน่ใจก็เปิดเปิดดูเหมือนเบลทำก็ได้ค่ะ เนี่ย เปิดเปิดดูแบบนี้ถ้าสีเขาเสมอกันทั้งสองด้าน ก็กลับฝั่งหนึ่งขึ้นมาได้เลย เบลจะกลับไปกลับมาแบบนี้สักสองรอบนะคะ เพื่อสีเขาจะได้สวยเสมอกันค่ะ สุกดีแล้วนะ แต่จะกลับอีกหนึ่งรอบนะคะ สีเขาจะได้สวยเสมอกัน กลับอีกฝั่งหนึ่งขึ้นมาเลยค่ะ เรียบร้อยแล้ว น่าทานมากๆ ไปลองทำดูนะคะ เป็นขนมง่ายๆแต่อร่อยมากเลยนะ เหนียวนุ่มหนึบค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่แวะมาชมคลิปเบลนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้เบลด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย